ใช่ แล้วก็ตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไป
แวะเติม
ลงซ้ายหรือเลี้ยวขวาวะ ลืม จริงเหรอ
นี่ไงถึงละ
ว้าว เออว่ะ ขวาจริงด้วย
What
ว่าไง
คือผมไม่เห็นพี่อ่ะคือแบบ
ฮะ
โอ้ย
แต่พี่อยู่ข้างคาตานะ
ใช่คือผมไม่เห็นเว้ย
โอ๊ะ หล่นลงไปแล้ว
อะ
แต่ฮะทำไมคาตาไม่เห็นพี่ โอ๊ะ
คือได้ยินเสียงเว้ยแต่ไม่เห็น
เฮ้ยนี่มันดอกไม้นี่นี่หว่า มันขุดใช้มือได้ไหม
เดี๋ยวนะผมว่า
พูดใช้มือได้
วิว่าไงคะ
ผมว่ามันมีปัญหาเรื่องมอดนิดนึงว่ะ
เออ
ตายแล้ว
สรุปคาตาทะเลาะกับมอสไหนเนี่ย
นั่นน่ะ
creeper
อ๋อแมน
เอ้โกเบอรี่มันปลูกบนอะไรได้บ้างอะ
บนเพดานได้หมดเลยตรงไหนก็ได้
อ๋อทุกที่ที่เป็นเพดานอะเหรอ
อืม
เอาอาจารย์
เออพี่หนุ่ย
ว่า
อย่ากดทะเลตรงแถวๆ-400 40 600นะ
ยังไม่ได้สร้างบ้านอันนี้หาลูกรั้วก่อนหาของรั้วก่อนถ้าสร้างเดี๋ยวพี่บอกเองว่าแบบตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ถามทุกคนเนี่ย
เออถ้า อ่า
โอเค
เพราะว่าตอนนี้กำลังหาอยู่กำลังเร่งอยู่
เพราะตอนนี้เขากับคาตาได้พิกัดบ้านแล้วไง
อืม
แบบเตรียม
ถึงแม้มันจะเป็นนครบาดาล ผมเจอสเกลละ
พี่เป็นโรคห่วงต้นไม้เฉยเลยพี่เจอต้นไม้ที่อะไรพี่ชอบเด็ดต้นไม้แล้วก็เก็บไว้เข้าตัว
ผมเจอ ผมเห็นพี่ละ ผมพี่ละ
สระบุรี
เออพี่ผมเจออาซาเลียใต้น้ำ
เพชรบุรี
จริงปะ ไหนวะ
อาซาเลียเป็นแบบต้นโกงกลางอะ
เฮ้ย creeper ด้านหลัง
อาศัยอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนดีกว่า
เนี่ยพี่เห็นไหมล่ะอาซาเลียกลางน้ำอะ
อาศัย
อือฮึแต่มี creeper ด้านหลังนะระวัง
โอเคผมว่าผมน่าจะปักค่อนข้างครบแล้วล่ะพี่พลอย ขุดโคนเลยแล้วกันเดี๋ยวพอเดี๋ยวตอน renovate เดี๋ยวค่อยเอาหินมาเผาคืน
คุณมีปัญหาเรื่องการหาอาหารเนาะไม่มีปัญหาตายเลย
คือผมไม่มีไม้
เอาไม้อะไรอะ <laughs> คำถามแลดูเหมือนมีเยอะพี่มีอยู่3 อัน
อ๋อพี่ เมื่อกี้ตอนผมตายพี่เก็บของผมปะ
ไม่
หายหมดเลยดีทั้งนั้น
เพราะว่าพี่เดินเข้าไปเก็บไม่ได้
อืม
สเกลมันอยู่แล้วเลือดพี่เหลือฮะ
มีสปริงไหม มีสปริงไหม
มีอยู่แค่3อันอะ
อ่าอย่า
แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีไมเบิร์ด
อืมอยากได้สปรูทอีกอันน่ะ
เดี๋ยว วางแล้วก็ขุดก็ได้อยู่มั้ง
ได้แหละทั้งนั้น
อือฮึ
ผมขอทอดสักอันสองอันได้ไหมพี่
ได้แบบ ขอเวลาแบบ ให้ครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครึ่งหนึ่งอยู่แค่32เลย
เพราะว่าผมเจอที่ที่น่าจะสูงพอจะปลูกต้นไม้
ฮะจริงเหรอ
นี่ไง
ว้าว
นี่พี่พลอยหันหลังมาเด็
เฮ้ยเออว่ะใช้ได้
เอ้ยย่า
ฮะ
หึ
อืม
ตกน้ำ
อืม อ่ะ
พี่พลอยว่า
หนึ่งและอันนี้คือชั้นบนแค่นั้นพอ
<laughs> เรื่องหนึ่งที่เราชัวร์ละเนี่ยชั้นบน
เอออันนี้คือชั้นบนและนั่นคือชั้นสองและนั่นคือชั้นสามใช่
วู้ พี่พลอยเห็นไหม
อือฮึ
มีลาวาด้วย
มันมีสามชั้นเลยนะคะแต่ชั้นที่สี่ลาวาคืออยู่ล่างสุดอะ มันถัดจากชั้นสามลงไปอีกชั้นชั้น
แต่ผมว่าเราต้องผมว่าเราเริ่มจากการทำชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อน
ใช่ อุ้ย <laughs> อย่าดันพี่ค่ะแต่
<laughs>
<laughs> อย่าดันพี่พี่กลัวมาก ชอบไป กำลังคิดหนักเลยว่าจะทำยังไงดีเห็นมันแยกออกเป็นชั้นนี่ก็ทำง่ายดีนะ โอ้ แต่ชั้นสองเนี่ยเหมือนมันจะมีอยู่แค่ครึ่งเดียวนะเพราะว่าไออีกครึ่งหนึ่งมันเป็นยาวลงไปจนถึงชั้นสามเลยอะตรงนั้นมันเป็นเขตน้ำหมดเลย
พี่พลอยพี่พลอย
ฮะ
เดี๋ยวละเมื่อกี้ผมหาพี่เฉย
อ๋อ ตอนแรกก็แบบคิดยากไงว่าเออจะทำยังไงดีแต่เห็นมันแยกออกเป็นชั้นพอดีก็เลยเออ แบ่งตามชั้นแล้วกัน
ชีวิตง่ายขึ้นละ
<laughs> มันเป็นคือแต่ชั้นสองมันไอ้นี่อะ เห็นปะไอ้ตรงชั้นสองมันแค่ครึ่งเดียวอะมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวตรงฝั่งเนี้ยเห็นปะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งฝั่งโน้นอะมันยาวลงไปถึงชั้นสามเลยคือหนึ่งแล้วก็ไปสามเลยเห็นไหม
อืม
อืม
ก็เป็นชั้นลอยไงพี่
นั่นแหละสิ
แต่ผมว่าจริงๆสิ่งที่เราต้องทำ ก่อนหน้านี้อะก่อนหน้าอื่นใดอ่ะคือขึ้นไปหาแกะ แล้วก็สร้างเตียง
จริง พี่จะได้เราจะได้นอน
มากดนอน
สักทีถึงเราอยู่ใต้ดินจะไม่มีเจ้านั่นเกิดก็ตาม
ไม่พี่คือเอาคนมา save อะ
เออนั่นเดี๋ยวเราจะได้เกิดที่นี่นะ อ่ะ
โอเคสวัสดีราตรีสวัสดิ์ด้วยครับผมเยอะร้อยนี่อ่ะ
<laughs> ลิ้นพัน
เป็นร้อนในไงเจ็บ
โอ้
โอ้
โอ้ ให้เราโยให้
โอเคนะครับก็
ใช่
สวัสดีทุกคนนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละนะครับวันนี้อยู่กับผมอยู่กับพี่พลอยนะครับ
กาค้างคาวหนึ่งตัว
แล้วก็ อะ
ค้างคาวหนึ่งตัว <laughs> เออบินอยู่เนี่ย
ซอมบี้ต่างหากสวัสดีครับ
เอ้าเราไม่เห็นค้างคาวตรงนี้เหรอ
ไม่เห็น
ไม่นะไม่เห็นข้างเขาพี่ข้างเขาไม่เอาพี่น่ารักไปค่ะ อ้าว
The fuck
หมอลิฟเดอะ
ก็เอาเป็นว่านะครับสรุปผมกับพี่พลอยก็หลังจาก
Game
part ที่แล้วเนาะก็คือหาบ้านอยู่ได้แล้วก็คือเดี๋ยวเราจะอาศัยอยู่
เอ้ย
ครับ
ไกลไกล ไกลไปไกลไปไม่ได้ยิน
คือผมพยายามไปลบ mod แล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันสรุปมันเป็น mod อะไรอ่ะ
โอ้
คือมันก็ยังไม่หายอ่ะเอาว่าปล่อยมันไปก่อน
ไหนๆเราก็
ใช่แล้วนี่คือทางขึ้น
เอ๊ะ เราต้องจอยกลุ่มไหมสรุป
ก็ได้ น่าสนใจน่าสนใจกรุ๊ป
เอ๊ะตรงนี้ไม่ถ่านเหรอเนี่ยเออเพิ่งเห็นวะ
งั้นผมตั้งชื่อกรุ๊ปว่า
เอ้ย โอ้ยเสียงดังฟังชัดมากแม่ เกินอะ ขึ้นยังไงวะ <laughs> มันจะว่ายน้ำยังไงวะฮัลโหล พี่ว่ายยังวะพี่ว่ายอยู่ไหมพี่ไม่ได้ว่ายนี่หว่า
อ่ะเดี๋ยวค่อย ไม่พี่ไม่ได้ไหว้
อ๋อต้องลงมาบล็อกนี้แล้วก็ว่าย
ไม่เห็นจำเป็นเลย
อ้าว พี่ว่ายไม่ได้นี่หว่า พี่หิว
แตก นั่นแหละครับเดี๋ยวภารกิจวันนี้ของเราก็คือเราจะไปตามล่าแกะข้างบนนะครับ
ล่าอาหารเหรอ
ฮะ ไม่ผมมี
หาอาหาร
ครับแล้วก็แถวนี้นะเรามีทะเลแล้วก็มีปะการังนะครับ ใช่แล้ว จัดว่าครบ
ใช
อ้าว่
แล้วไม่มีอย่างเดียวคือเบอ่ร์รี่
นึกวาแบบอยู่ไกลเกินกรุ๊ปก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยเอ้า
<laughs> บ้า กุ๊บก็เอาไม่อยู่นะ
เออ
ไม่ได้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 
ผมว่าเดี๋ยวผม mark ไว้ก่อน36ลบ629
ฮะ
40กับลบ640แล้วกัน
เอาเลขสวยอะเราอะ
ฮะ
เอาเลขสวยตลอดเลย
ก็จะได้จำง่ายๆ
โอเค
เดี๋ยวนะคือได้ยินเสียงเดินพี่พลอยอะแต่แบบ
หายไปไหนไม่รู้ <laughs> พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นพี่อยู่บนใบไม้ไปไหน
โคตรน่ากลัว
พี่อยู่ตรงนี้นี่
สรุปมันของมอดอะไรวะที่มัน
เนี่ย
ไหนวะ
พี่อยู่ตรงที่พี่ทุบใบไม้เว้ย มองลงมามองลงมา ไม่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 หันเออฝั่งนั้น ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อ๋อ
<laughs> โอ๊ย
อ๋อ
อะ
คือ
คาตาก็ตีพี่ไม่โดนเหรอ
โอ้ ตีไม่โดน
แต่พี่ตีคาตาโดน
What the fuck
<laughs> จำไว้นะคะไม่ใช่คาตารู้แต่เป็นคาตาโดนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ภูเขา ดูภูเขาดิ ประติมากรรม
แต่จะว่าไปจริงๆก็อุตส่าห์มีภูเขาตามที่เราต้องการด้วยนะ
ใช่นั่นสิ
แต่โอเคเรื่องหนึ่งที่ผมชัวร์แล้วก็คือ mod ที่ผมลงเพิ่มเติมอ่ะน่าจะมีปัญหาแน่นอน
อืมนั่นน่ะสิเพราะอันนี้คือพี่ลงเท่าที่ลุงลงให้เลยอะ
ใช่
พี่ไม่มีเพิ่มอ่ะมีเพิ่มแค่ replay mod ใช่พี่มีแค่นั้นเลย
ที่ลุงส่งมาจริงๆก็มี replay นะ
อ๋อเหรอ เขาแก้เมื่อไหร่วะ คนเข้ามาใครเข้ามาไม่รู้ไม่คุยไม่คุย ฮะ
ผมกดซ่อนไว้อะคือผมไม่รู้ว่าผมไม่เห็น
คือพี่ได้ยินเสียงคนเข้ามาอ๋อโอ้พวกเปิดไมค์เปิดหูฟังกันหมดทุกคนแล้วนี่ว่ะ
ใช่
มีไซมอนปิดไมค์ปิดหูฟังอยู่ไม่รู้อาจจะหลับคาคอมไปแล้วก็ได้หายไปแล้ว
อืม
เพลงมันคลาสสิก
มี
จะบอกว่ากูแก้แล้วกูแก้แล้วแป๊บนึง
มีใครถล่มเซิร์ฟเวอร์เหรอฮะ
เฮ้ยกูไม่ผิดนะ
ผม
กำลังถ่าย part 2กันอยู่อะแบบ
พี่นุ้ยกำลังถมทะเลเลยฮะ
เออ
กำลังจะไปหาเนี่ยกำลังจะไป
เฮ้ย
แบบ
หาแกะกันอะแล้วแบบ
เออแล้วก็อยู่ดีก็พึบโดนตัดภาพไปเลย
พี่พลอยลืมเปิดไมค์
ไม่พี่เปิดอยู่แค่พี่ไม่ได้พูด ว้า ตกใจ
<laughs> ตกจริง
เกือบเกือบเกือบล่วงเมื่อกี้
ตกใจจริง
คือเมื่อกี้แบบขาแบบก้าวออกไปแล้วครึ่งนึงอ่ะแบบโอ้
ๆโอ้
ขาฉัน เออว่ะสรุปเราก็ได้อยู่ภูเขาหิมะนะ ก็ตรงตามความต้องการนะใช่
แต่ต้องขึ้นมานะ
แต่ว่าถ้ำมันเชื่อมกันปะวะอยากรู้แค่ว่ามันเชื่อมกันหรือเปล่า
ผมว่าเราจะเจอแกะไหมอะตอนเนี้ย
เออ
หรือว่าแบบ
ไม่
part ที่แล้วฆ่าไปเคี่ยมเคี่ยนแล้วอะไรเงี้ยไม่มี <laughs> ไม่เหลือแล้ว
ไม่ครั้งที่แล้วไม่ได้ฆ่าแกะไม่ใช่เหรอ หรือคาตาฆ่าแกะ
ผมฆ่าไปสองตัวมั้ง
คาตา
ตัวสองตัว
เช้าแล้ว
อยากได้ mod ไอเนี่ย mod ที่แบบอะไรนะมีแอนิเมชันท้องฟ้า
อืมอ๋อไอ้มันไหลเหมือนของไอ้ลักกี้อะนะ
ที่มันเช้าแล้วก็ฟื้อเหมือน plugin อ่ะ
ที่ลักกี้เอามาใช้ปะ
ใช่
เฮ้ยมีผึ้งอ่ะ
เฮ้ยนานยังไง
อะ ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
น้องขอโทษ
เฮ้ยมีรังผึ้งด้วยนะ
โอ้
เอ๊ะ มันคนละสีวะ โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย โอ๊ยหัวฉัน เราเจอแกะไหมอะ เอ้าคาตามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
นั่นน่ะสิ ผมไต่บนใบไม้มา
แย่ที่สุด เฮ้ย Lily of the Valley
เราต้องสร้างกลุ่มใหม่ปะ
เหมือนต้องสร้างนะ
อ๋อ
ใช่ต้องสร้าง
อ่า หิวอะ
พี่รู้สึกเหมือนพี่กำลังจะตาย
หึ
พี่กำลังจะตาย เพราะพี่ไม่มีข้าว
ผมหิวอะ
พี่วิ่งไม่ได้
เหมือนกันอะ
เฮ้ย คาตะ เดินมาดิดิ
ไหน
คาตะอยู่ในถ้ำปะ
อะ
<laughs> ลัชเคฟขนาดเล็กๆ น่ารักอ่ะ
มินิลัช โอ้
เฮ้ย มีโกด้วยอ่ะ เฮ้ย ถ้าใครมาเจอถ้ำนี้นี่ก็โอเคเลย
ก็น่ารักอยู่นะ
แบบ มันได้ของอ่ะ อุ๊ย
โอ้
<laughs> ไฟดับ ไฟดับ สะดุ้ง
ไม่ต้องเลยนะแชทนะไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเขียนเลยนะว่าแบบพี่ตรงนั้นมีโคเตอร์ทำไมพี่ไม่ขุดนะ ยังไม่มีเหตุต้องใช้
มีแต่ทำเสาล่อฟ้า แต่เราอยู่ใต้ดินนะทำไงดีอะ เอาวะ แล้วถ้าไฟไหม้ป่าทำไงวะ
อ๋อพี่หาย
ฮะ ไม่บอกหรอก เดี๋ยววิ่งหาขนแกะก่อนก็ได้
แยกกันหาก่อนก็ได้
เออ เดี๋ยวค่อยกลับมารวม ว่ามันเป็นกรุ๊ปมันอยู่ไกลก็เหมือนพูดผ่านวอลไง
วอหนึ่งเรียกวอสอง
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ มีไก่ด้วยไก่ไหม
อ่าได้นะ
ถ้าพี่อุ้มไม่ได้ก็โอเคนะ ถอนขนไก่
ไอ้เหี้ย
เอากรรไกรตัดขนไก่
ผมว่าเราเดินห่างมาไกลเกินไปแล้วล่ะ
จริงเหรอ ไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยอะ
200 แล้วอ่ะ
คำถามคือ
พี่ยังเจอผึ้ง
สิ่ง ใช่ ไม่ หมายถึงที่เหลือดีที่ไม่ใช่ผึ้งอะ
เข้าใจละที่พี่เงะบอกว่าแบบเนี่ยไม่เจออะไรเลย
<laughs> มันหมายถึงอย่างนี้นี่เองพวกแกะพวกวัวอะไรพวกนี้มันไม่เกิดเนาะ
แน่ๆเลย
แต่ไก่อะเห็น ไก่กับผึ้งอะเห็น หรือว่าเป็นไบโอมที่อาณาเขตที่มันไม่เกิดวะ
ไม่มั้ง
ก็แบบทุกที่มันจะมีไบโอมที่แบบวัวนี้เกิดเยอะ เขตนี้วัวเกิดเยอะ เขตนี้หมูเกิดเยอะอะไรเงี้ย
อ้าว
เอาดิ
สวัสดี เฮ้ยผมเจอทานตะวัน
เอาเลย ทำไมเห็นทานตะวันแล้วนึกถึง
เอ้ยผมเจอฟักทองด้วยเราน่าจะเอามาทดแทนที่เราขาดหายได้
อ่ะงี้ก็ต้องเอาไข่ไก่ไปเลี้ยงด้านล่างเลย แล้วก็ชูการ์เคนอ้อย
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะกลายเป็นมนุษย์ถ้ำไง
สรุปแล้วเราก็กินมังสวิรัติอยู่ดีปะ
กึ่งกึ่ง
เศร้าจริงเลย
เฮ้ยเจอหมู
เย้ สิ่งมีชีวิต มันคือสิ่งมีชีวิต
ผมอยู่ตรง โอ้โห ออกมาไกลอ่ะเจอ ตรงแบบ460อะไรเงี้ย500อ่ะ
เอ้ยพี่เจอฟักทอง
เจอวัวด้วย
คำถามคือเราจะลาก มันกลับยังไง
ตรงนี้มีแหล่งน้ำพี่
ฮะ
เอานั่งเรือไป
ไม่คือเรา อ๋อ ไหนวะ ไม่ ที่ไหนวะหมายถึงสิ่งมีชีวิตแถวพี่มันอยู่ไหนวะแล้วมันกลัวพี่วะ
เออ
ก็คาตาเจอพี่ไม่เจออ่ะ พี่ตั้งแต่เดินมาพี่ไม่เจอใครเลยอ่ะพี่ไม่เจออะไรเลย
นี่ผมอุตส่าห์ไม่ฆ่าวัวเลยนะ ผมอุตส่าห์ไม่ฆ่าวัวเลยนะเนี่ยพี่
แล้วมันกลัวพี่ พี่ว่ามันกลัวพี่
เดี๋ยวนะทำไมตรงนี้แถวทำไมแถวนี้มันมีทิวลิปหลากสีเลยวะ
อ่าน่าจะเป็นในนี่ปะ
ไม่มันยังอยู่ Sunflower Plain เฮ้ยแต่ปกติเราเจอวัวเราเจอหมูแล้วเราก็ต้องเจอแกะไม่ใช่เหรอวะ
อืมนั่นน่ะสิหรือไม่คาตะคือตอนนี้พี่อยู่ในทุ่งหญ้าโล่งเว้ย พี่ไม่เจอสิ่งมีชีวิตอะไรเลยทั้งสิ้นไม่มันไม่ใช่ทุ่งหญ้าแบบนั้นมันเป็นแบบทุ่งหญ้าที่เขตหนาวหน่อยๆอ่ะ
ผมก็อยู่ plain อ่ะผมเจอต้นอาซาเรียวะ ผมเจออาซาเรีย
โอ้คือต้นอะไรนะอ๋อไอ้ต้นใหม่ใช่ไหม
ใช่เจอกุหลาบพันปี
ว้า
เดี๋ยวถ้าไม่เจอนี่จริงๆเดี๋ยวเดินไปหาพี่เงี้ยจับถอนขน
เห็นผมบนหัวนั่นไหม
<laughs>
ตัดฉับหายไปเลย
พี่ผมได้ไอ้นี่ครบ6แล้วอะ
เอ้ยได้ไงอ่ะคาตารู้ไหมแต่พี่เดินมาพี่ไม่เจออะไรเลยเว้ยทั้งวัวทั้งหมูทั้งแกะพี่ไม่เจออะไรเลยเว้ยคาตะ
อือฮึ
และคาตาเจอครบหมดทุกชนิดแล้วอ่ะดูพี่ดิ ฮัลโหล กลัวพี่เหรอ
เนี่ยคือเจอหมูเจอหมูสองฝูงเจอวัวหนึ่งฝูงแล้วก็แกะอีกหนึ่งฝูง
พี่ไม่เจออะไรเลยคาตะพี่ไม่เจออะไรเลยพี่ไม่มีแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิตคาตะ ตอนนี้ไก่พี่ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
คือตอนนี้ผมหิวอะเรื่องของเรื่อง
เออพี่เจอคาตะแล้วอะ
ต้องฆ่าหมูใช่ไหมฮะ
พี่อยู่บนภูเขาหิมะ
ผมเห็นแล้วพี่
<laughs> ซูมมาเหรอ
ใช่
เออว่ะ โหย แต่พี่ก็ไม่ได้เจอสิ่งมีชีวิตเองอยู่ดีอะคาตะเป็นคนเจอ
<laughs> แล้วแบบ เออเนี่ยผมได้ภาพปกแล้ว
อะไรอะอยู่ไกลๆบนภูเขาอะนะ
เอ้าไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแคปในวิดีโอ
เศร้า
แล้วคือแบบคือพี่นึกสภาพว่าแบบอยู่โคตรไกลอะแต่แบบ ซูมเข้าไปแล้วก็เห็นพี่แล้วก็ทานตะวัน
<laughs> จริงปะ
เออ อ๋อใช่แล้วผมก็สามารถทำเตียงสีเทาได้สองเตียงด้วย
<laughs> จริงปะ
ใช่คือมีขนแกะสีเทาอะ6อันแล้วก็ขนแกะสีขาวอีก10อัน
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ผมเปล่านะโม
สุดยอด
เอาไงพี่เราจะไปเลยปะ
ไปนะแต่วิ่งไม่ได้
ไม่เรามีเรือ
ดูดิ นี่มันเหรียญบิตคอย
ไม่ของผมลง resource pack ของเอวันนี้นะทวีกอะ
อ้าว
ดอกมันจะบานๆหน่อย
ว้าวกำลังหิวข้าวเลยไปส่งหน่อย พี่วินครับไปจอดอยู่ตรงหน้าถ้ำทีครับ
ถำไหนน้อง
หลายถ้ำเหลือเกินอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเราอยู่ตรงไหนของโลก
ถำมอง เดี๋ยวนะ ปะการังอีกแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮะ ฮัลโหล บังอาจจอยกรุ๊ปเข้ามาเฉยเลย
อ๋อนึกว่าจะนี่
Hello วูวูวู
เดี๋ยวพี่เหงาละ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยคนเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวนะพี่พลอยคำถามคือเราจะกลับยังไงวะ
ไปละ
เออว่ะ
จุ๊จุ๊จุ๊
คือทางมันดูเหมือนคนละทางมากเลย
เออเราอ้อมน้ำไปได้ไหมอะ
กำลังจะอ้อมนี่แหละ
ประเด็นคือบ้านเราอยู่ไหน <laughs>
40 ลบ 640
เฮ้ยนี่ปะ นี่ไงนี่บ้านปะ นี่บ้านปะ
อาจจะ
ไม่ใช่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
มุย
<laughs> เออว่ะนี่ป้าที่เองบอกว่าบรรยากาศมันเหมือนอะ
ไม่ใช่อีกทีหนึ่ง
ฮะ ไปต่อ
เดี๋ยวนะคำถามคือเราต้องอ้อมแบบอย่างนี้จริงๆเหรอ
อ๋อเอ้ยแต่เราปะการังมันใกล้ปะ แต่อันนี้ปะการังมันไกล
คนละปะการัง
ใช่อันนี้มันไกล
เดี๋ยวเราลองอ้อมขวาดูนะพี่
ได้ ไปเลยโอ้โหขับเรือเองเว้ยสบายนั่งกินองุ่นต่อแหละ
เดี๋ยวนะเราขับถูกทางปะวะ
ผิด ปะวะ
ไม่นั่นน่ะทานตะวันเรา ซีนี่มันซีอะไรนะผมอยากเปิดอามิทิสดูมากเลยตอนนี้ ไปกลับเข้าที่เดิมจอดที่เดิมด้วยอะ เฮ้ยหมูตายหน่อย
ขอกินหน่อย
เราเดินมาหาเลย ดรอปอันเดียวเองอะ
แล้วเรากลับ ทุกที่แหละ
โอ้ข้างล่างมีลัชด้วย
โอ๊ยเกือบร่วง <laughs> ถ้าคาถาไม่พูดพี่เดินดิ่งลงมาแล้วเนี่ย
เกือบแล้วเกือบโป๊ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
มันมีอยู่คนเดียวโผล่ขึ้นมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับทุกคน
โอ
อะไรวะเนี่ย
้ มันมีให้ล็อกกลุ่มไหม
ล็อกได้ปะ
ล็อกเบงเลยเอาหายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ group
นี่บ้านเราใช่ไหม
mute disable leave group ใช่ผมว่าเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ที่นี่ที่ไหน
เกือบใช่พี่ต้องเดินไปแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะเลาะไปนิดนึงอ่ะ
แบบมองนี่บ้านเราหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ ที่นี่ที่ไหนน่ะ
นี่ไง
เออ เนี่ยมันต้องเป็นหาดทรายเต็มๆแบบนี้ โหยกี่บ้านใครนะ หมึก มันไอ้นี่ไป <laughs> คาตะเราเห็น
เอา
คาตะเราเห็นภาพเมื่อกี้เว้ยคือเมื่อกี้พี่กำลังจะว่ายเข้ามาใช่ไหมพี่ถือถังเปล่ามาอันนึงพอดีเพราะว่าพี่กะว่าเดี๋ยวจะไปทำแต่งน้ำต่อจะทำฟาร์มใช่ไหม
อืม อ่า
ทีนี้เว้ยพี่คว้าถังพี่เห็นน้องอยู่ข้างหน้าพี่ตักน้ำตักน้องแล้วพี่ก็เข้ามาเลย
โอ้
ให้น้องลิง
nice
เฮ้ยพี่ไปนอนไหนเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> ก็พี่กำลังจะบอกแล้ว <laughs> ว่ามี Enderman อยู่ด้านหลังนะแล้วก็ตากรีดร้องก่อนพอดีพี่ก็เลยเอาไปเตือนแล้ว
อันนี้ผม respawn เซตละ
ไม่พี่จะนอนอีกฝั่งหนึ่ง ไม่นอนด้วยหรอก
เฮ้ย เอาละผมว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในครั้งหน้าไป
ขนแกะแล้วไม่หมดเลยหนึ่ง part ยอด บ๊ายบาย
หาขนแกะกันได้หนึ่ง part อะโคตรเท่ ผมบอกแล้วพวกเราเนี่ย professional ในการเล่นมันครับ
พวกพี่บอกแล้วว่าไปล่าสัตว์อย่าเอาพี่ออกไป <laughs> เป็นไงล่ะไปเจอแต่ผึ้ง
อุ๊
เอาตาย